ครับสวัสดีครับผมแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ นกเขาใหญ่สว่างแดนดิน มื้อนี้ก็มาหมาย ป่าบ้านโคกสีไข่เนาะครับ มื้อนี้ ก็มากับอาจารย์ใหญ่เพิ่นคือเก่าล่ะครับอาจารย์ใหญ่เพิ่นไปใส่พูดครับพุ่น ลงไปทั้งพุ่นผู้หนึงพ่อกึมครับ อีกผู้หนึงก็กำลังกวาอยู่นี่เดี๋ยวผมไปเบิ่งครับ อาจารย์วินนะครับลุงวินกำลัง แทกสาวแทกไม้กำลังใส่อยู่ครับ นั่นครับ เมื่อนี้เพิ่นมากับ เจ้าเสียงใหญ่เพิ่นนะครับ ตัวหมานเพิ่น เมื่อเช้าเพิ่นก็ได้เป็ดตัวหนึงแล้วครับเพิ่นไปผู้เดียวเมื่อเช้านี่ เอ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับเดี๋ยวผม สิไปใส่นกคือกันล่ะครับ ผมให้เบิ่งครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา เสียงนกกระโดกนกมรดก ห้องอยู่พุ่นครับ เอาผมขออนุญาตไปใส่นกแป๊บหนึ่งครับ เพิ่นได้แล้วครับ
อืม
ลุงยิน
ทั้งโดด
หมานหมานครับเพิ่นเมื่อนี่ เศร้าตัวแรงตัวครับเมื่อนี่ โอ
มันเสียงนก้ มันใส่ไก่หัวนกปานผุนเว้ยกูข้อผุนเนาะ
บ่ได้ยินเสียงบ่
ว่า อืม เห็นแต่โดดเวิ้นมาเลย แม่นแล้วบาดนี้วะเห็นแต่โดดโดดลงมาใส่ผะเนียดนะ
เออ
แม่นแล้วติดแล้วบาดนี้วะ เพิ่นนั่งฟังอยู่นกกูก็บ่คู่เสียเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสิออกมาหานกข่อยบ่หั่น นี่นี่
รีใช่ก่อนดีไปรีใช่ก่อน
นี่นี่นี่
อืม
นี่ครับนก เพิ่นได้มาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ
บ่เป็นฮะ
เอานกตัวมาเบิ่งพร้อมครับ เบิ่งหลายนกตัวอีกตัวเก่าละครับ
เนี่ยเนี่ยมันนี่
พะเนียดไหมบัดนี้
สี่ตัวละห้าตัวละสี่ตัว
พะเนียดของพ่อแอ้ครับ พะเนียดมัน ช่างแอ้ <laughs> ของพ่อแอ้ครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งพะเนียดกันนี่ครับ ช่วงพะเนียด
สี่มือห้ามือได้สี่ตัว
หาเมื่อซี่ตัวแล้วครับก็สิแม่นติดควันนั่งนี่ครับเห็นคนติดอยู่นี่นี่นี่
อืม เออ มื้อนี้มื้อเช้าเอาข้างนั้น
โอ้ นี่ครับนี่ครับเฉลย
อืม
ครับ นกตัว เจ้าเสียงไงครับตัวเก่าตัวเดิมแล้วครับ เมื่อเช้าก็ จัดไปตัวนึงครับ นี่ แรงมาจัดอีกตัวนึงครับ นี่ครับ มีนกมาเถียงกัน จันเจ้าครับเอารุ่นเบิ่งจะเข้าค่อยกลับเดี๋ยวผมบอกเฉลยออกมาเบิ่งครับ นี่ครับ เฉลยเจ้าเสียงใหญ่ มีอ่างอยู่สองสามคำนี่แหละครับเอาสิคู่ใส่ป่ะ
คู่ ไอ้คู่คู่บ่
แสดงว่านกตัวนี้นกแม่แท้
อืม นกแม่น
อืมมันกึ่ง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 ใส่คือสีเซิงนี่
โดดโดดมาแล้วไม่มีเสียงแล้ว
อืม อืม เอาอีกด้วย เอาอีกด้วยควางเอาอีกด้วย เอาเสียงไง เอายักเอาเอาใส่ซื้อให้บักยักกันนะ <laughs> มันเสียงไงนี่ใส่ซื้อมันบักยักด้วย
ว่านกผูได้เกียรติมันจะสู้กันนะ มีเสียงขันสองสามความ
แต่ว่าไร แม่นบ่
มีเสียงขันสองสามความแต่มันตัวใดกันแน่มันหลายตัว
นี่ครับสนับปีก มุนมุนทีทีอยู่ครับที แต่ว่านกปลาทั้งนี้ มันอยากเป็นบ่มนเนาะครับสนับปีกมันอยากแหลมแหลมออกปลายแหลมแต่เพิ่นว่ามันคันเป็นคนบ้านแล้วมันก็สิทายคนเป็นมนเองครับว่าซั่น แม่นบ่ลุงยิน
โอ้ยถ้าเคลียร์ก็เป็นได้แต่นกตัวนี้ยังแหลมเนาะ
เออ แต่นี่ครับตัวนี้ สนับปีกแหลมเหมือนกันเลยครับนี่ แต่ว่ามาทายคนแล้วเพิ่นว่ามันมนเองว่าซั่นลุงยินว่า
ได้ ขนสองขนสามไปแบบนี้แหละเราเลี้ยงเนาะ ว่าอันที่ว่าเป็นตอนตัว
แต่ลายคอ แตกงาดีดีเหรอครับ คนลาวว่าลายคอแตกใบซาครับว่า บ้านผมเอิ้นลายคอแตกงาเนาะ
อืม
นี่ครับ พริกผงข้าวคั่วมันก็หลายอยู่ครับแดงดีอยู่เพิ่น ค้ามก็ นี่ครับค้าม
ปลายปีกขาวๆนี่มันโอ้ยสุดยอดนกแล้ว
กันไปปีขาวเงาปีขาวนี่บ่
นี่แม่นเบิดนะเออ
เนี่ย นี่ครับเอาชี้เบิ่งดูหม้องเด้
นี่ปีกแล้วมันนี่นี่นี่
เอออันขาวๆนั่นบ่
แม่นเบิดนี่แม่น นี่
หลายเท่าใดแฮ่งอันนี้ อันนี้บ่
แม่นอืมของผมบ่ค่อยมีเด้
โอ้ โอ้ยข่อยละมักมักที่ที่ที่กินปีขาวอยู่นี่
โอ้ย นี่ปีกขาวมันเหลียว
เขาเอิ้นปีกเหลียวเตี้ย
อืมปีกแล้ว
แปลว่าโอกาสเหลียวเขานี่หลาย
แม่น
คันมีปีกเหลียว
สุด อืมหาปีกแล้ว
โอ้
ของแนวนกมันมีบ่นะบ่ค่อยมีเด้
อืม
นกปีกแล้วมันบ่มีปีกแล้ว
นี่ก็
หายาก
มีอยู่ครับแต่บ่หลายนี่ มองนิ้วโป้ผมอยู่นี่นี่ครับมองนี่เดี๋ยวผมสิวงไว้เบิ่ง เพิ่นว่าปีกเหลียวซั่น
ปีกแล้ว
เซียนเก่าเซียนโบราณเพิ่น
ปีกแล้ว
บอกมา คันปีกเงาปีกขาวนี่เหลียวกับนกกดบ่
ปีกแล้ว เออ แหลมแปด
อืม
แหลมเป็ดเล็ด ตัวน้อยๆโอ้ยตัวอ้วนดีเลยล่ะเกียรติครับ
อ้วนดีอยู่ใหญ่ดีอยู่
มือแรกก็เลย
พะเนียดนี่เตี้ย
เออ มือแรกก็ขาเลย
โอ้ยได้ใส่วันศีลดับพร้อมเนาะ
อืม
ตาขุพะเนียดข่อยมันหนาจ้อนี่โอ้ยมันจ้อโพด
กูกูบอกเพิ่นเลยอย่าเอาซ้ำของบ่เกียรติเด้อว่าเอายาวกว่าของบ่เกียรติจักหน่อย
ข่อยสิ
คัน ยาวหลายพี่เลยหาใส่ยากเด้ล่ะสมมุติว่าอันนี้เนาะ แม่นบ่เม็ดอันนี้เม็ดสิบอยู่นี่
เออ มันเม็ดสิบพุ่นแหล้วอืม
เม็ดสิบนี่นี่รวมหมดนี่นี่เม็ดสิบ
ของข่อยมันบ่ฮอดเม็ดสิบนี่เม็ดเดียวดิหั่นน่ะ มันลดสั้น
เพราะว่าเม็ดสิบเอาเม็ดสิบหรือเม็ดสิบห้ากูว่านะ
อืม พู้นแหล้วข่อยอยากได้ฮอดเม็ด
กูบอก
สิบห้าพู้นแหล้ว
แต่แต่แต่นี่ยังหายากอยู่นี่ใส่ยากอยู่
สิบเจ็ด เอาเม็ดสิบเจ็ดเซนพู้นแหล้ว
แม่ไม่ไม่มีเด้นี่บอกเพิ่น
เอาเมียมาอีกมีติ
แม่ไม่มี นี่ไม่ขนุน นี่แม่ไม่ขนุนนี่
นี่ครับ พะเนียด
อืม
ห้ามื้อสี่ตัว ที่ไปเอามานี่ครับเอาวังไปเอาวังวันศีลดับอังคารศีลดับมันครับ
มื้อนี้ก็
เอามากับมื้อแรกก็จัดเลย
มื้อนี้สี่คำเนาะ มื้อนี้ก็สี่คำ
อืม
มื้อนี้สี่คำแล้วมื้อนี้
เอามามื้อแรกก็จัดเลยครับแต่ว่ามื้อที่สองถือแล้วครับแต่ว่านกบ่เป็นหยัง <laughs> เหลียวใหญ่เมียนเอา ใครเนี่ยแต่บ่เป็นหยังนั่นนี่ โอ้นี่ครับ คนเหลียวเพิ่นว่าอยู่เงาปีกขาวเท่าใดแฮ่งเหลียวเข้าหลายว่าซั่น นกกดปูดหมู่นั่น โอ้สิได้
นกอยู่นี่นกกดบ่ค่อยเข้าเด้แล้วก็บ่เข้าเด้
เป็น ความรู้อีก อันนึงนะครับ ความรู้
นั่นนกตัวอยู่เฮียนกูนั่นมันอยากเอา
อยากเอาเนี่ยเตี้ย
เออ
มันมันมีคนขาวบ่
โอ้ยก็แม่นแหละเนาะคนขาวเองแงะอยู่นี่นั่น
โอ้
นี่กูนี่บ่มีเด้
นี่ตัวนี้มันบ่มีครับอยู่ดุมปีกมันน่ะ เพราะว่ามันปกปิดเบิดเลน มันปิดไว้มันบ่มันบ่ให้มีเลย มันสิมีขนน้อยๆออกมาปิดนี่ครับ ให้ไปสังเกตเบิ่งครับถ้ามีเขาเอิ้นว่าขนเหลียวว่าซั่น
คนแล้วแล้ว
เหลียวแหน่นกกระปูดแหน่ไปจังซั่นแหล้ว
ปีขาวนกกระปูดแน่แล้ว
อืม โอ้ เอารอรุ่นนกบักจันเจ้าผมครับกำลังคิดอยู่เดี๋ยวนี้ จักสิเป็นจั่งใด เดินทางกลับแล้วครับมื้อนี้ อาจารย์ใหญ่ก็บ่หมานครับมื้อนี้ แต่ว่า อาจารย์ใหญ่เพิ่นบ่หมานครับหมานแต่พูนครับพูดอยู่ทางหน้าพุ่น คลิปนี้ก็ ทีมงานหมานเนาะครับ ทีมงานหมานอยู่มื้อนี้ แต่ว่านกเขาของผมกับเขาครับของพ่อกึมกับเขาแต่นกป่าบ่สู้ครับเขาไปละเงียบ แต่ว่าลุงวินนั่นได้ครับ เข้าตัวนึงเลี้ยงอีกตัวนึงครับ เจ้าเสียงใหญ่ครับ ผมเลยใส่ซื้อให้บักยัก <laughs> เอาครับก็สิได้ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้กับช่องนกเขาใหญ่สว่างแดนดิน โอ้ข้ามทางดำเบิ่งรถเบิ่งลาครับ ฮึบ เอาครับ